อันนี้ประโยชน์คือรักษาสิ่งแวดล้อมไง ที่ว่าโครงการที่สร้างขึ้นนี้เพราะว่า เมื่อปี 22 ในหลวงท่านเสด็จผ่านมาทางจังหวัดนนท์สมัยนั้นถนนหนทางไม่เจริญนะ รถดูดสิ่งปฏิกูลเนี่ย มันดูดทิ้งแถวข้างคลองข้ามสะพานก็ลงปล่อยลงข้างคลองบ้าง นำให้น้ำลงคลองเน่าเสีย ข้างถนนมันก็จะปล่อยลง ทีนี้ฝนตกน้ำท่วมเมืองนนท์ปี 2528 เนี่ย ชาวสวนเนี่ย จังหวัดนนท์ แล้วก็ผู้ว่าจังหวัดนนท์สมัยนั้นเอาพาไปเข้าเฝ้าที่วังไกลกังวลหัวหิน ท่านสาเหตุที่ไปเฝ้านี่เพราะว่า น้ำมันท่วมแล้วเขาปล่อยพวกสิ่งโสโครกเนี่ยลงไปอ่ะ มันก็ทำให้รากทุเรียนเขาเน่า ปีนั้นแล้วสวนทุเรียนเขาเสียหายอย่างหนัก ทั้งก้านยาวจนแทบสูญพันธุ์แหละกบพวกกบกระดุมอะไรพวกนี้เกือบจะสูญพันธุ์ นะ ท่านเลยปรารภขึ้นว่าเมื่อปี 2522 ท่านเอาเงินมอบให้ ผู้ว่าสมัยนั้นน่ะ 20,000 ใครเป็นผมก็ไม่รู้นะ ทีนี้มาถึงปี 45 สมัยผู้ว่าสาโรจน์คัชมานกับท่านรองพูนศักดิ์ ท่านมาเป็นผู้ว่าแล้วเป็นรองพูนศักดิ์นี่เป็นรอง เข้ามาปรึกษาหลวงพ่อว่า ในหลวงท่านปรารภว่า เงินเนี่ยที่เราเคยให้ไว้ที่มอบไว้ให้ศาลากลางเมืองนนท์เพื่อออมไว้เนี่ยไว้ซื้อที่ดิน สร้างกันแล้วยังซื้อทำกันแล้วยัง จนกระทั่งว่าขอออมตั้งแต่ปี 22 มาถึงปี 45 เนี่ย ได้ทั้งต้นทั้งดอกรวมกันแล้ว 500,000 บาท พอดี เกี่ยวกับสิ่งเราปี 45 เรารณรงค์เรื่องสิ่งแวดล้อม ในหลวงปรารภขึ้นถามว่าเมืองนนท์จะทำยังไงเคยให้เงินมาแล้วก็ ท่านผู้ว่าสาโรจน์เลยเข้ามาปรึกษาหลวงพ่อพยอม ว่า จะทำยังไงกับท่านอะไรดร.วิชิตสกุลพรามราชเลขาของในหลวง และคุณอะไร กอแก้วอ่ะนั่นแหละคนหนึ่งเข้ามาแล้วก็ผู้ว่าเมืองนนท์มาถามว่า หลวงพ่อพอช่วยเหลือได้ไหมหากซื้อที่เงิน 500,000 เนี่ย ซื้อไม่พอ หากซื้อที่ได้แล้วมันก็ไม่พอที่จะมาก่อสร้างเป็นบ่อหมักสิ่งปฏิกูลแบบนี้ ก็เลยมาปรึกษาหลวงพ่อพยอมหลวงพ่อพยอมเอาดิที่ตรงเนี้ยเราให้เลย4 ไร่ คือ น้านี่ชื่อช่างดอน หลวงพ่อว่าไปปรึกษากับช่างดอนเขา หลวงพ่อโอเคว่ายกตรงนี้ให้กันเลยเอากล้องอะไรมาถ่ายรูปกันไป เสร็จแล้ว ได้เงินมาก็มาทำกัน โดยมีคุณอรวรรณนามสกุลผมจำไม่ได้นะ คุณอรวรรณนี่ เป็นผู้สร้างให้หลวงพ่อพยอม เพื่อถวายต่อให้ในหลวงอีกทีนึง เราก็เริ่มสร้างปี 45 46 นี่เรามาดับปีน้ำท่วม ตรงนี้มันเป็นพื้นที่ต่ำมันต้องใช้ดินถมนี่ประมาณล้านกว่าบาท ทีนี้เราไม่มีทุนพอที่ว่าจะเอาข้อเงิน500,000มาสร้างบ่อนี่ก็มันไม่พออยู่แล้วล่ะ หากซื้อดินอีกก็เยอะ ใช่ไหมต้องใช้เงินอย่างน้อย บ่อนี่สร้างเสร็จแล้วตกประมาณแล้วก็5 ล้านพอดี คุณอุไรวันสร้างให้หลวงพ่อพยอมถวายต่อในหลวง
ถ่ายรูปไปเยอะปะ
เราก็มาเริ่มเปิด วันที่28 ปี 47เราก็เริ่มดำเนินการตั้งแต่นั้นมาเราเริ่มเปิดนะเราสร้าง ปี 45 แต่ดรอปไว้1 ปีปี 46 ไม่ได้สร้างต่อ คือมาตอกเสาเข็มทิ้งไว้เฉยๆ แล้วก็มาสร้างกันปี 46 ว่าเสร็จปี 47 โดยการที่ว่าเทศบาลนครนนท์ เอาสิ่งปฏิกูลเนี่ย มาทิ้งให้เราเนี่ยในบ่อทั้งหมดมัน32 บ่อที่จริงมันตามหลักเกณฑ์มันในหลวงให้สร้างแค่31 บ่อ อันนี้มันเกินมาบ่อนึง เราจะไล่คือที่จริงในหลวงต้องการให้ว่าหมัก คือกักเชื้อโรคไว้ที่นี่ให้ประมาณ28 วันแต่ที่นี้28 วันที่มันนับยากไง เราเลยคิดกันว่าเอาเดือนเลยงั้นเราก็สร้างบ่อ31 บ่อ มันจะชัวร์ดี เพราะมันจะได้ครบ1 เดือน การที่ว่าเมืองนนท์เทศบาลนครนนท์เอา สิ่งปฏิกูลมาลงนี่สมมุติบ่อที่1เนี่ยเขามาลงเต็มบ่อละ สมมุติว่ามันเต็มวันที่5ใช่ไหม วันต่อไปเนี่ยจากวันที่5มันเต็มแล้วที่6เขาก็เทบ่อ2บ่อ3ไล่ไปเลย บ่อที่มันเต็มวันที่5เราต้องไปทิ้งเดือนหน้านู่น เทศบาลนครนนท์ของมาทิ้งให้เราเนี่ย เขาจ่ายให้เราเดือนละ20,000เพราะว่าเราเปิดกันนี่เปิดปี47พอดี28เดือนเมษาเราเปิดนะ แล้วก็กรมอนามัยเขต1เนี่ยกรมอนามัยรักษาสิ่งแวดล้อมเนี่ยเขาจะมาตรวจ ว่าไข่พยาธิเราตายแล้วยังน้ำที่เราเดนลงบ่อดินเนี่ยใช้ได้ไหม มันมีเชื้อโรคมีอะไรไหม เขาจะมาทำการพิสูจน์ทดลองให้เราดูนี่ประมาณ3 เดือน 4 เดือน ตอนนี้คือว่าเขาทำสำเร็จแล้วเขาไม่มาแล้ว ประมาณ6 เดือนเขามาเทสทั้งที่ว่าแห้งแบบเนี้ยนี่เห็นป่ะที่ก้อนแห้งนี่มีไข่พยาธิปะปนมาไหมน้ำนะมีไข่พยาธิปะปนไหม มันเป็นอันตรายต่อร่างกายเราไหมอย่างเงี้ยเห็นป่ะเปิดแล้วมีกลิ่นไหมก็ไม่มีใช่ไหมมีก็มีนิดเดียวละอองงั้นบ้านอยู่ข้างๆเขาก็อยู่ไม่ได้ที่หากมันเหม็นเวลารถมาปล่อยก็มีกลิ่นแบบนี้นิดเดียว กินสาบนิดนึง รถมาเทก็ประมาณ10 กว่านาทีมันก็เสร็จละ บืดเดียวยิงลงมาปืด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  ตอนนี้ ที่ทำไปตอนนี้เทศบาลนครนนท์เนี่ยเขาได้สร้างแล้ว เขามีที่แล้วเขาสร้างเขาไม่ต้องมาใช้ของเรา หากว่าทางนู้นบ่อนู้นเขาปิด ซ่อมแซมเขาจะมาใช้เขาก็จ่ายให้เรา เดือน 5,000 6,000 กันแล้วแต่เราตกลงกัน แต่ตอนนี้ศาลายาเขตของอะไร ทางนู้นละเขตศาลายา ของอะไรจังหวัดอะไรนครปฐมไหม มาทิ้งที่นี่เขาจ่ายเดือนละ 8,000 ศาลายาเพราะมันอยู่ใกล้กรุงเทพเนี่ยวิ่งมาที่นี่ มาจ่ายเราเดือน 8,000 แล้วบางสีเมืองอะไรพวกนี้เพราะเรายืมรถเขาเราให้เขาทิ้ง ฟรีเพราะเราจะได้ปุ๋ยไงแล้วก็อบจ.เขตฝั่งแม่น้ำทั้งนี้ฝั่งอบจ.ของจังหวัดนนท์เนี่ย แถบของบางกลาง แล้วก็บางเลนเขาจะมาทิ้งที่นี่ โดยที่เราเปิดให้เขาทิ้งฟรี คือประโยชน์ของมันเราก็ได้ปุ๋ยที่ใส่สวนให้หลวงพ่อแต่หลวงพ่อไม่ได้ผลิตขาย เพราะว่าโครงการหลวงพ่อมี9ที่9แห่งอะ โครงการที่วัดสวนแก้วแล้วก็โครงการจังหวัดปราจีนอยู่ที่กบินทร์บุรี ระยองและจันทบุรี นะและก็อำเภอไชยาจังหวัดสุราษฎร์ซอโอจังหวัดตาก บุรีรัมย์ก็อยู่ อำเภอคูเมืองเนื้อที่600ไร่จังหวัดกาญก็มี2ที่ด่านมะขามเตี้ย แล้วก็ไซโยก นะเราทำกันเราจะเอาปุ๋ยพวกเนี้ยปุ๋ยขี้คนเนี่ยส่งไปให้เขาพวกนั้นก็เอารถมาทุกเอาทีก็3 ตัน 4 ตันรถ10 ล้อแล้วไปส่ง เขาไปใส่ต้นไม้ต้นมะขามเทศให้หลวงพ่อได้ผลิตผลทั้งโน้นก็ส่งมาให้วัดใหญ่ขายกัน เท่านั้นแหละ ครับโทรมาคุยเรื่องสวนเรื่องปุ๋ยตลอด ไปสอนอยู่ธุรกิจ เนี่ย เวลาที่ปล่อยลงเมื่อกี้มันจะลงในท่อนั่นนะ มันลงในท่อที่ตั้งนี่เห็นป่ะที่ตั้งนี่คือท่อตัวเนี้ย ข้างมันจะมีรูพุนไว้หมดเลย นะอย่าเอาหิน1ใส่15 เซนหิน2 15 เซน ดอนจะเทลักษณะเอียงงี้ไงเอียงลงงี้แล้วเอาท่อวางลงก็ไม่ได้ล็อกอะไรเลยนะแต่ตั้งข้องอหงายขึ้นท่อตัวนอนข้างล่างจะเจาะรูพุนไว้ แล้วก็ใส่หิน1 15 เซนแล้วหิน2 15 เซนแล้วก็ทรายหยาบเราก็เดินแบบเมื่อกี้อ่ะมันก็กรองลงมานี่ท่อมุดมานี่ไงท่อฝั่งนู้นมุดมานี่ก็เลี้ยวออกมานี่ หากเส้นนี้ก็เลาะกำแพงนี่มาเลย ก็เลาะยาวมา การล้างก็ง่ายเราเปิดฝาโน่นเอา น้ำอย่างอีกเครื่องอัดแรงๆอ่ะปื๊ดเดียวมาลงบุ้มบุ้มบุ้มนี่น้ำตัวนี้ก็จะเดินลงนี่พอดีลูกน้องเอาแก้วมังกรลงแช่ มันเลยกลายเป็นสีน้ำตาลธรรมดาของมันจะใสแบบน้ำเราธรรมดานี่แหละ ก็ปั๊มอยู่นู่นดูดส่งไปทุกสวนนี่ ตอนเย็นคนงานก็อยู่ ประจำสวนใครสวนมันเปิดวาล์วน้ำเนี่ยตีสปริงเกอร์เห็นไหมสปริงเกอร์ตั้งนี้
ครับผม
มันจะปัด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 เราอย่าเอาไว้เท่ากี่นาที3 นาทีเอาปิดเปลี่ยนร่องนี้3 นาที3 นาทีไล่ยันนั้นนะ6 โมงเย็นมาดูนี่เขาทุบ ต้นไม้เด็กมันปลูกบัวไว้แป๊บเดียวได้ลูกปลูกได้กินนี่โต อันนี้ก็ท้องหลัง ทำไข่ หมูท้องมาไข่กิน เราก็แข็งเนี่ยมาเลี้ยงโต โตกันเนี่ยยังไม่ถึงปีเลย นี่ไง ที่เราที่มันแห้งไงแห้งในบ่อเราตักใส่กระสอบ ซ้อนๆกันไว้เงี้ยแล้วข้างในนี่คือ ถ้าเราเอาคนแก่ที่ว่าไปนาหญ้าอะไรไม่ได้ ไปเลยนะ เห็นป่ะ เนี่ยทุบเรียงไว้ เราพร้อมที่ว่าเอาให้ทางสาขาแต่ละสาขาเอาไปได้เลย เราให้ลุงกับป้าที่ว่าไปดาหญ้าในท้องนอกสวนไม่ได้ก็เอา นั่งทุบปุ๋ยนี่ให้เราเครื่องนี้ที่ใช้บดแต่มันเราไม่ใช้เครื่องมันมี
อ๋อ
แล้วก็สอบปิดไว้หมดแล้ว
ถ้าบดแบบมือกับบดแบบเครื่องอันไหนจะละเอียดกว่ากัน
เร็วเหรอไวกว่าก็ต้องเครื่องเลยฟึดฟึดฟึด
เร็วเร็ว
เดี๋ยวคนก็ไม่มีงานทำเนี่ย อย่างนี้คือฝนตกฟ้าร้องอย่างคนงานของนดอนนี่ได้หญ้าไม่ได้ใช่ไหมฝนตกเราก็ให้เขามานั่งทุบ ดีกว่า นะ เพราะว่าหากคนทำเงี้ยมันจะละเอียดกว่าเครื่องเครื่องนี้มันจะคัดขยะออกไม่ได้ไง มันจะคัดก้อนหินออกให้เราไม่ได้ มันจะบดปนก็เปลืองใบมีดอีกอย่างอันนี้อย่างผ้าอนามัยเนี่ยอย่างนี้เห็นไหมลุงเขาจะคัดออกไว้อย่างเงี้ยเดี๋ยวเราก็เข้าเตาเผาถุงยางอนามัย อย่างเงี้ย เนี่ยผ้าอนามัย ถุงยาง พวกนี้ถุงยางอนามัยพลาสติกอะไรพวกนี้เห็นไหมเนี่ย จะติดมาเป็นพวนอยู่เงี้ยเนี่ยถุงยางเนี่ย พวกเขาสวมนิ้วกันนะ เนี่ยอันนี้ก็เดี๋ยวไปตากผึ่งให้แห้งแล้วเอาเข้าเตาเผาทำลายไปเลย ไม่ต้องเก็บ เนี่ยกันมีเยอะแยะอย่างเงี้ยคนแต่ว่าเอาใช้คนอย่างนี้ดีกว่านะเครื่องนี้มันจะไม่แยกให้เราเลย เนี่ยเห็นไหมนี่ เนี่ยอย่างเงี้ยนี่ เวลาเขาซักผ้าซักอะไรอยู่ในหอเทโครมลงไปอ่ะ พวกซับในพวกกางเกงในพวกซับในผู้หญิงเยอะเลย เจอหลายอย่าง เนี่ยขวดM100อย่างเงี้ยโยนลงมา ชักโครกลงไปก็ไหลลงไปไปอยู่ในบ่อ อยู่ในบ่อเสร็จแล้วก็ เวลารถมันดูดมันแรงอัดมันแรงอ่ะลมอ่ะปื๊ดขึ้นมามันก็ติดมาหมด เนี่ยพวกลุงเขาก็จะคัดไว้เดี๋ยวเราก็ใส่กระสอบ ไปเอาไปเผาอีกทีนึง เห็นไหมแบบนี้ ผู้หญิง ของผู้ชายวันนี้ไม่เคยเจอ ก็แค่นี้ไม่มีอะไร แต่ว่าลุงเขาทำแบบนี้ง่ายกว่าลุงเทก้นใส่ถังให้ผมด้วยลุงจะใส่ก้นกันนะเนี่ยมั่วแล้วเนี่ย